เป็กกี้โพสต์คลิปแฟนๆส่งหัวใจรัวๆ นอกจากชมความสวยยังแห่ชอบแคปชั่นถึงหูมาก นอกจากโสดสวยและรวยมากก็ยังขยันทำงานเป็นชีวิตจิตใจสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญาท่ามกลางกระแสต่างๆนานาของอดีตสามีถากูล ที่นอกจากจะเปิดตัวสาวหวานใจ โดยโพสต์โมเมนต์สวีทหวานกันหนักมากๆกลางโซเชียล ล่าสุดถากูลยังประกาศข่าวดีเป็นคุณพ่อป้ายแดง แฟนสาวกำลังตั้งท้องลูกคนแรก พร้อมประกาศกำลังจะได้ลูกชายนั้น ด้านสาวเป็กกี้ล่าสุดโพสต์คลิปตัวเองกำลังทำงานประกอบเพลงยอดกันดา พร้อมแคปชั่นว่าวาสนาไม่ถึงอย่ามาหึงทีหลัง งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาชมความสวยของสาวเป็กกี้ พร้อมส่งหัวใจรัวๆ อาทิ สวยมากชอบมากค่ะ สวยอยู่แล้วอ่ะแม่เป็ก เราไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ รวยขยันเก่งฉลาดด้วยค่ะ ครบเครื่องสุดๆ ภูมิใจไปกับคุณเป็กกี้รวยจากความสามารถของตัวเอง ชื่นชมค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ